ลูกนี้น้องไอจกขึ้นมาใบแรกติดก่อนเลยครับผมโอ้โห เอาครับก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับผมใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะใครยังไม่ได้ไปติดตามใน YouTube นะครับเพจเปตองชาติไทยก็ไปติดตาม YouTube เปตองชาติไทยได้นะครับผมนะเรามีวิดีโอ ที่มีการแข่งขันเนี่ยให้ทุกคนได้ชมทุกวันเลยครับตึ๊บโอ้โหใบแรกครับผมบาทเดียวขึ้นมาคุมโซนก่อนครับผมนะให้กับทีม ประธานเพชรครับ ลูกนี้กูติ๊กขึ้นมาคุมโซนให้กับ99สระบุรีครับผมใบนี้แล้วเปลี่ยน เอาครับเรามาดูครับผมน้องไอซ์ครับเข้าวงมา ลูกนี้น้องไอซ์จกขึ้นมาใบแรกติดก่อนเลยครับผมโอ้โห ยังไม่ทันไรเลยฮะ ตีไปก่อนแล้วครับลูกนี้พี่ช้างเข้าวงมาครับ จกขึ้นมาแล้วตีโดนเหมือนกันขยายโซนไปฮะ เอาครับโอ้โห เอาครับรวมๆลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับทางด้าน ทีมของประธานเพชรครับเข้าวงมาครับน้องไอซ์ ลูกนี้ จุกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหลายไม่ตรงครับผมใบที่สอง ใบแรกนี่ตีติดนะครับใบที่สองลายไม่ตรง ลูกนี้จะซ้ำอีกหนึ่งใบ จุกขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดไปอีกหนึ่งใบแล้วเก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ เอาครับตอนนี้ครับในสนามเนี่ยทีมของประธานเพชรครับ ได้2แต้มทีมของ99สระบุรีครับคุณติ๊กครับมือขึ้นนะครับ ของทางด้าน ทีม99สระบุรีครับขึ้นมาคุมโซนใบนี้แล้วลูกนี้หลุดโซนไปหรือเปล่าครับผมโอ้โหติดแก่นเลยฮะ ได้1แต้มในสนามครับลูกนี้ติดแก่นเลยบาทเดียวมือขึ้นครับ จุกมาแล้วตีโดนขยายโซนไปแล้วเก็บ2แต้มในสนามให้กับทีมประธานเพชรไปครับใบนี้ เอาครับโอ้โหถือว่าตี เขี่ยออกมาได้ดีนะครับเก็บ2แต้มในสนามไปครับผมลูกนี้นะ เอาครับเรามาดูว่าพี่ช้างครับผม เข้าวงมา ลูกนี้ จบขึ้นมาแล้วตีติดโอ้โห ตีติดไปลูกนี้ฮะได้3แต้มในสนามเลยฮะ <coughs> โอ้เดี๋ยวนะครับดูก่อนครับกี่แต้ม1 2บาทเดียวครับลูกนี้จุกมับตึบ โอ้โหบาทเดียวขึ้นมาได้ดีฮะ แล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับพี่ช้างใบสุดท้ายครับลูกนี้ครับ ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ครับเข้าวงมา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหได้1แต้มครับผม ได้แต้มต่ออยู่แล้วด้วยนะครับจาก1เลื่อนอีก1เป็น2ฮะ